จากล้านแปดครับวันนี้เหลือประมาณ เก้าแสน เลยนะครับ กับเจ้า Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ครับ ออกใหม่ล้านแปดวันนี้เหลือ เก้าแสนเก้าพัน บาทราคาหายครึ่งจริงๆครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออปชันเนี่ยมาแบบจัดเต็มที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใช้จริงก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับ ก็ถือว่าประหยัดแล้วก็ตัว Tech ก็จะมีนี่ครับสลูปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนสภาพตัวถังภายนอกตากล้องตามพี่มา เริ่มดูจากฝั่งนี้ก่อนเลย สังเกตชิ้นงานข้างล่างเป็นหลักด้วยนะครับ เห็นไหม ไม่มีเบียดเฉียดชนเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมีตรงนี้ ตรงนี้โดนอะไรมาเอ่ย อาจจะเป็นครูดกับแฮนด์จักรยานแฮนด์มอเตอร์ไซค์เนาะ เป็นไปได้นะครับ อ่าดูที่ตัวล้อ นี่นะครับ ตัวล้อก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ส่วนปียางก็เดี๋ยวผมหาให้นะครับ นี่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ที่ สิบหก นะครับเออใช้ต่อได้ยาวๆนะ ยาง แอล เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า นะครับ สภาพด้านหน้า อ่าก็จะมีสะเก็ดหินบ้างนะครับ นี่ครับ จุดเล็กๆนะครับ อ่าเรื่องปกติของการใช้รถอยู่แล้วนะ วิ่งไปด้านหน้า ข้ามแมลงเอยสะเก็ดหินเข้ามาด้านหน้านะ โดยเฉพาะถ้าเจอรถสิบล้อขนดินขนทรายอย่าไปวิ่งตามนะ ผมบอกให้อันตรายนะครับ โชคดีก็เป็นแค่จุดนี้ครับ โชคร้ายคือกระจกแตกนะครับ อ่าดูด้านข้างตรงนี้ต่อ โอเคนะ ชิ้นงานโครเมียมต่างๆนะครับ ไม่มีเบียดเฉียดชนเลยนะครับ อ่านี่สลูปปกตินะครับ อ่าด้านหน้านะครับ ดูโคมไฟหน้ากัน อันนี้ผมสตาร์ทไว้นะ นี่คือกลางวันนะคุณผู้ชมดูดิโหแสง cut off เขาแบบคมมากนะครับ ไฟหน้าก็จะมีไฟ daylight แล้วก็เป็น Full แอล อี ดี ด้วยนะครับคันนี้นะครับ เซ็นเซอร์ให้มารอบคัน กล้องให้มารอบคันด้วยนะครับ นี่กล้องหน้าอยู่ตรงนี้เลยนะ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างกล้องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้กระจกมองข้างนะครับ คันนี้ยังมีระบบ Parking Assist ด้วยนะครับ ก็คือช่วยเข้าจอดนะ ไม่ว่าจะเป็นจอดเข้าซอง จอดขนาบข้าง รวมถึงว่ากดให้เขาช่วยออกมาได้ด้วย มี Pre-collision นะครับ ก็คือเหมือนเป็นเอ่อ Braking Assist นะครับ ไม่ว่าจะมีคนเดินตัดหน้าหรืออะไรอย่างครับ เขาสามารถช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ รวมถึง Adaptive Radar Cruise Control นะครับ ที่ความเร็วต่ำด้วยนะครับ With Low Speed Following นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต ดับรถไม่ใช่หรอก ดับรถ ดับรถ ทำไมต้องดับรถนะ ต้องบอกงี้ ล็อกด้วย โอเค ล็อกแล้ว คืองี้ครับ จะบอกว่ารถคันนี้นะครับ ตามสเต็ปเดิมนะครับ Honda มีปุ่มช่วยสตาร์ทนะนี่คือกุญแจของเขานะครับ ปุ่มสตาร์ทคือปุ่มนี้นะ สมมุติเราไปทานกาแฟจอดรถไว้นะครับ กดเลย กดสตาร์ทรถก่อนให้แอร์เปิดนะครับ วิธีก็คือกดปุ่มล็อกหนึ่งทีนะครับ มาดูด้านหน้าดีกว่า มันจะมีไฟขึ้นดูนี้ นี่ครับ กดล็อกหนึ่งทีแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กดค้างไว้นะครับอ่าไฟเลี้ยวขึ้นหนึ่งทีแล้วรถจะสตาร์ทนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บไฟเลี้ยวจะขึ้นสามทีนะครับ นี่คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ แล้วก็ รถจะทำการเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ แต่แต่แต่ แต่ไม่ได้ on ระบบอะไรนะครับอ่าทีนี้มาดูกัน โดยที่กระจกยังพับอยู่นะ มาถึงรถเราก็เอามือไปจับด้ามจับประตูเพราะคันนี้เป็น keyless นะครับ จับเพื่อเปิด อ่าเข้ามาดู ระบบหน้าจออะไรยังไม่ได้ on เห็นไหม ไม่ได้ on นะครับ แต่แอร์เปิดแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยคือลมแอร์เปิดแล้วนะครับ สังเกตจากชายผ้าเห็นไหม ชายผ้าขยับไหม ขยับนิดนึงเนาะ ก็คือ on แอร์เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเข้ามาถึงรถก็ทำการเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งที เพื่อเป็นการ on ระบบขึ้นมาเห็นไหมครับ หน้าจอจะติดเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ขับออกไปได้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงกัน ไปทีละ step กันนะครับ นี่ให้ดูไฟ daylight นะ โอ้โห สวย ดูเลย รถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี แบบ Atkinson Cycle นะครับ ก็คือ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังก็ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ เอออันนี้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวเลยนะคุณผู้ชม นะครับ มา มาดูนี่กัน ฝากระโปรงคันนี้นะน็อตไม่เคยแกะขันไขก็เอามือไปลูบๆอย่างนี้ด้วยนะครับ น็อตแผงข้างเช่นกัน เอามือลูบๆเลยนะครับ เช่นกันนะครับ ลูบๆดูนะครับ ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ซื้อ Honda อย่าลืมดูนี่ครับ Label Barcode นะครับ หรือมอกนะครับ สำคัญนะ โอเคนะ รูต่างๆ อาร์คต่างๆ นะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ โหระบบเขาอะผมชอบที่เอ่อ ให้ระบบมันจัดเต็มมากเลยนะ ถึงแม้จะยังไม่มี blind spot ก็ตามนะครับ แต่เขาบอกว่าตัวใหม่จะมีแล้วนะ พวกเราตัวใหม่จะมีแล้ว อยู่ในตัวท็อปนะครับ ต้องให้แล้วแหละนะ blind spot อ่ะมาดูสภาพแผงข้างก่อน ตกแต่งมาได้สวยงาม ดูหรูหรานะครับ ดูมีความเป็นแบบ มีความยุโรปอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเขาเน้นเรื่องความ luxury นะ ดูการเล่นสีดำน้ำตาลอะไรของเขานะครับ ปุ่มนะครับ เป็น one touch เฉพาะคู่หน้านะครับ ก็คือพูดง่ายๆเป็นออโต้คู่หน้านะครับ มี memory เบาะนะ ปุ่มไม่มีลอกเลยนะครับ สภาพเบาะนะครับ นี่นะครับ โอเคนะ คันนี้ไมล์แสนสามนะครับ แต่เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามี lumbar support ด้วยนะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัย หุ้มหนัง นี่ multifunction เห็นไหม option จัดเต็มเลย นี่ปุ่มกล้องส่องผีนะครับ หรือว่า Honda Lane Watch นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูปุ่มชัดๆอีกทีแล้วกันเนาะ อ่าดูนี่ก่อนสภาพแผงข้าง โอเคนะ มีม่านด้านข้างให้มาด้วยนะครับ ดูเบาะนะครับ เบาะแถวหลังต่อ อาจจะกล้องข้ามมานี่เลยข้ามมานี่เลย นี่กล้อง Honda Lane Watch นะครับ หรือว่ากล้องส่องผีนั่นเองนะแยกนะแยกนะคือกล้องรอบคันจะอยู่ตรงนี้นะครับกล้องรอบคันจะอยู่ด้านล่างนะครับส่วน Honda Lane Watch จะอยู่ตรงนี้แยกกล้องกันด้วยนะครับ ให้กล้องมาเยอะนะครับ แต่ก็ยังไม่มี blind spot นะแต่ติดเพิ่มได้นะทุกวันนี้เขามีให้ติดเพิ่มนะ สภาพแผงข้างนะครับสภาพคอนโซล สวยเนาะดูหรูหรานะครับโอเค แผงข้างนะครับอ่าเบาะหลังครับ โอเคนะครับมาดูทางด้านท้ายต่อเลยนะครับ โอเคนะนี่ เซ็นเซอร์นะครับกล้องมองหลังปรับระดับได้นะครับ อ่า แต่ว่า นี่เหมือนเดิมไม่ว่าจะ Full แอล อี ดี ข้างหน้าอย่างไรก็ตามด้านหลังไม่ว่าจะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็ยังเป็นหลอดไส้ ไม่ว่าจะกี่เจนกี่รุ่นกี่โฉมนะครับ แต่ข้อดีก็บอกไปแล้วนะหลอดไส้เวลาเป็นอะไรขึ้นมาทำไมครับ ไฟเลี้ยวไม่ติด maintenance ไม่ถึงร้อยนะค่า maintenance ถูกอ่าดูรถญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบท้ายรถมากเพราะว่ามันกว้างอ่ะ ถ้าเป็นรถยุโรปผมบอกเลยนะท้ายรถมันแบบเสียพื้นที่ไปกับที่วางแบตเตอรี่ใช่ไหม เนาะเออเดี๋ยวให้คุณผู้ชมจะเห็นภาพไหม ดูก่อนเปิดได้ป่ะถ้าเปิดได้เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เปิดได้มามาดูนี่เอาให้เห็นภาพเลย เปิดเปิดก่อนสักคัน โอเค คุณเห็นนี่ป่ะรถยุโรปเป็นงี้ คุณเห็นพื้นที่ป่ะมันเสียพื้นที่ไปกับการวางแบตเตอรี่นะครับโอเคนะอ่ะคันนี้ต่อ จริงๆให้ดู เนี่ยมันเสียพื้นที่ไปกับการวางแบตเตอรี่อยู่ที่ว่าเสียมากเสียน้อยเนี่ยแต่มันก็เสียเห็นป่ะ แล้วเราย้อนกลับไปดูไอ้นี่กัน คันนี้เห็นป่ะ ไม่ว่าจะเป็น Camry Accord ผมบอกเลยครับเขาดีไซน์การวางแบตมาได้แบบ โหทำไมทำให้พื้นที่ท้ายรถมันเหลือเยอะได้ขนาดนี้นะครับรถญี่ปุ่นผมบอกเลยว่าเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริงเฮ้ยอาจจะเป็นวัฒนธรรมป่ะ ที่ไปญี่ปุ่นพื้นที่มันมีจำกัดใช่ไหม พื้นที่ราคาแพงมากก็เลยต้องใช้ทุกอย่างให้แบบคุ้มค่าที่สุดเนาะ โอเค นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับอ่า ด้านใต้นะครับชุดซ่อมยางอยู่ตรงนู้นเนาะที่ลากจูงเนาะ เออ อันนี้ เฮ้ยอันนี้มันหลุดเหรอ อ๋อนี่สลักอยู่นี่สลักมันไม่ได้เสียบเข้าไป เดี๋ยวผมให้พนักงานเช็คให้เนี่ยมันจะมีสลักอยู่นี่เห็นไหม มันไม่ได้เสียบเข้าไป เออมันเป็นแค่สลักเฉยๆเดี๋ยวเราให้พนักงานตรวจเช็คให้นะครับโอเคแล้วด้านหลังนี่อาร์คมๆนี่แต้มสีตรงเป๊ะ ครับ โอเคนะครับไปเข้าเบาะหลังกัน เบาะหลังนะครับ มา ขออนุญาตนั่งเลยเนาะ โอ้ยนั่งสบาย เขาทำตรงเนี้ยเว้าขึ้นไปเห็นปะ เพดานเขาจะทำเป็นเว้านะครับ ก็เลยมีพื้นที่ headroom นะครับ แล้วก็ มีพนักวางแขนนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ ด้านหลังมีช่องแอร์ให้มาด้วยอ่ะบางคนมองว่าจะมีทำไม ห้องโดยสารมันแค่นี้จะเอาช่องแอร์ทำไมผมพูดจริงๆนะ บางทีแบบมันสำคัญนะ เคย ขึ้นรถแท็กซี่แล้วกัน ทำไมเขาไม่มีแอร์หลัง ทำไมเขาไม่มีแอร์หลัง บางทีเราก็ต้องแบบไปนั่งหน้าแล้วกันเอาแอร์ชัวร์ๆนะ แต่นานๆทีนั่งแหละ แต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าอยากจะให้มีแอร์หลังอะ แต่ทำไงได้ ส่วนมากก็จะเป็นอัลติสเนาะ มันก็จะไม่มีแอร์หลังไงนะ แล้วก็นี่ครับ มี ยู เอส บี นะครับสองตำแหน่งนะครับ นี่นะสองตำแหน่ง มีกระเป๋าจิงโจ้ ไว้วางของดูไม่มีแบบย่นเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละ จะไปเอาแอร์หลังจากอัลติสได้ไงเนาะ ก็ C segment อะเนาะ จะค่ายไหนก็ไม่มีแอร์หลังว่าเพราะว่าทำไม ห้องโดยสารมันเล็กกว่านี้อีกนะ เออ มาขึ้นเบาะแถวหน้ากันนะครับ นี่เห็นปะ อันนี้คือกล้อง Honda Lane Watch เห็นปะตากล้องผมเปิดปิดประตูอ่ะ มันก็จะไปตามประตูเห็นไหม เออ นะครับ แต่ให้ฝั่งเดียวเนาะ น่าจะให้ฝั่งนี้ด้วยนะ ใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นฝั่งนี้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นฝั่งนู้น อย่างนี้จะ make sense มากเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่มีก็หวังว่าเขา gen หน้าเขาจะให้อะไร ให้ blind spot มาแล้วกันนะครับ อันนี้คือ headroom นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับตัว Tech นะครับ ก็จะมีสลูปแต่ว่านี่เขาให้เป็นหลังคาแข็งตรงนี้มานะครับ บางคนบอกว่าไม่ชอบรถยุโรปตรงที่ว่าเขาไม่เป็นผ้าใบ แต่มันสะดวกไง มันเปิดปิดได้เลยนะ เป็นไฟฟ้านะครับรถญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้แล้วกันต้องเลื่อนปิดเปิดเองนะครับ แต่สวิตช์เปิดอ่ะก็จะเป็นแบบ one touch นะครับ อ่าบางคนชอบมาก แล้วแต่บางคนก็ไม่ชอบ แต่ถ้าขับกลางคืนเปิดไว้อะ feeling มันดีมาก นะครับ ผมไปผมว่าจะช่วงนี้ผมไปกับเพื่อนผมคนนึงบ่อยนะครับ เขาใช้ อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซึ่ง <laughs> ไอตัวหลังคานะครับ ต้องยกมาใส่นะครับ ต้องถอดแล้วก็เก็บไว้แล้วก็ยกมาใส่เหมือน เอช อาร์ วี ที่เขาบอกว่าต้องถอด <laughs> ไปเก็บที่บ้าน แล้วก็ยกมาใส่นะครับ มันก็วุ่นวายนิดนึง การให้มาเป็น built-in อย่างเงี้ย ผมว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะครับ อ่ากระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับ ม่านบังแดดมีมาให้นะครับนี่ครับสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็จะให้ไฟแต่งหน้ามาด้วย แต่ผมว่าแสงมันสีส้มเกินไปหน่อยนะ โอกาสที่จะแต่งหน้าแล้วแบบ คุมโทนไม่อยู่มีสูงมากเลย <laughs> นะครับ อย่างเงี้ยอาจจะทำให้แต่งอ่อนไปเพราะว่าสีส้มมัน boost ขึ้นมาใช่ไหมเออผมว่าถ้าแบบกระจกแต่งหน้าไปเอาไฟออก แล้วก็ใช้แสงธรรมชาติอะไรยังดีกว่านะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอยืมกล้องแป๊บนึงสิ เฮ้ย ไม่ใช่ ให้ดู ให้ยืมกล้องก่อน อ่า มา เดี๋ยวขออนุญาตนะ อันนี้นะครับ ผมไม่ใช่อะไร ผมอยากจะให้เห็นนี่ เขามี Head Up Display อยู่ตรงนี้เห็นไหม ปรับได้นะ อันนี้คือสะท้อนในกระจกนะครับ สะท้อนในกระจกนะครับ ดีเนาะ เออ แล้วก็นี่ปุ่มนะ แบบเต็มๆนะครับ เขาก็จะมีครบเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีปุ่ม Head Up Head Up Display นะครับ เห็นไหมครับ Head Up Display นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดเซ็นเซอร์เนาะ อันนี้ก็ระบบความปลอดภัยนะครับ Park Sensor นะครับ Traction Control นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีนี่นะครับ Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นปุ่มปรับนะครับใน Head Up Display นะครับ ว่าจะให้แสดงผลอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็น Cruise Control อันนี้ก็ Lane Keep นะครับ อันนี้ก็ช่วยหักพวงมาลัยให้อยู่ในเลนด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ Adaptive Radar Cruise Control สามารถตั้งระยะได้ใกล้กลางไกลนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ เห็นไหม ตั้งระยะได้นะ คือเวลาที่เราล็อกความเร็วอ่ะ เราก็อยากจะให้มันเขาเรียกว่าไงนะ รักษาระยะ อยู่ที่ว่าเราจะให้รักษาระยะแค่ไหนนะครับ และเมื่อไม่มีรถเขาก็จะกลับไปที่ความเร็วที่เราเอ่อได้ทำการตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับนะครับ หน้าปัดเห็นไหม นี่เนาะ กึ๊บนะครับ System Support อ่า Warning มาดูกันว่ามีโค้ดอะไรขึ้นไหม ไม่มีเนาะ มีแค่เปิดประตูนะครับ ไม่แน่นนะครับ แต่กล้องผมเปิดอยู่ อ่า โอเคนะ รถคันนี้ก็ปกติดีนะครับ Safety Support นะครับ นะก็ดูเลยเขาเปิดระบบนะ Honda Sensing ให้หมดเลยนะครับ Driver Attention นะครับ ช่วยแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเขาจับได้ว่าเรามีอาการเหนื่อยล้าเนาะ Driving Support นะครับ Navigation นะครับ อันนี้ก็จะบอกเป็นเข็มทิศนะครับ โทรศัพท์ Audio Speed Fuel Economy ระยะทางที่วิ่งได้ อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ อ่า ก็อยู่ สิบหก โลลิตรนะครับ อันนี้เพราะว่าจอดทิ้งไว้เยอะเนาะ ช่วงนี้ เอ่อ power flow ก็ดูว่าใช้พลังงานยังไงนะครับ ใช้จากแบต ใช้จากน้ำมันปั่นเข้าแบตอะไรอย่างนี้นะครับ อันหน้าจอตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่สมมุตินะ คุณสามารถกด parking assist ได้ คุณเลือกได้เลย จะถอยหลัง จะจอดขนาน จะให้ช่วยออก เห็นไหมครับ อืม คือระบบเขาดีนะ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ ชอบเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มีกล้องให้ดูด้วย จะดูยังไงดีอะ ได้หมดเลยเนาะ สะดวกมากๆนะฮะ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะฮะ แล้วนี่คือส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของแอร์นะครับ มีปุ่มออโต้นะครับ ไม่พอนะครับ ปุ่มโหมด ปุ่มไล่ฝ้ามีอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันแยก Dual Zone แล้วเนี่ย คุณเห็นนี่ป่ะ สีแดงกับสีน้ำเงิน หมายความว่าไงครับ ถ้าหมุนไปทางขวานะครับ มันจะทำไมครับ มันจะต้องอุ่นขึ้นเนาะเพราะอุณหภูมินะเห็นไหมปุ่มมันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นสีขาวนะครับ แล้วถ้าเราปรับให้มันเย็นเป็นไง สีน้ำเงินนะก็หมายความว่ามันเย็น อันนี้คือ detail ที่ดีนะเห็นปะผมชอบ detail ตรงนี้มากเลยนะครับ เปิดออกมาอีกนะครับ มีช่องชาร์จ มี wireless charger ให้มานะครับ แล้วก็หัวเกียร์ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมเขาทำเป็นเงินด้านเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนตอนเป็น Gen เก้า มันเป็นโครเมียมนะ เขาบอกว่า เฮ้ย มันสะท้อนแสงเข้าตานะ Honda รับฟังนะครับ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ มีโหมด Econ Sport นะครับ มีโหมด อี วี นะครับ แต่เนี้ยวิ่งได้ไม่ไกลมากนะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮให้มาพร้อมเลยนะครับ คอนโซลคันนี้สวยเลยนะครับ สวยๆ สวยๆเลยนะ สวยๆเลย ดูลายไม้อะไรต่างๆนะครับ โอเค ตากล้องเอากล้องคืนไป <laughs> โอเคนะพนักวางแขนนะครับ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี อีกนะ แล้วก็คันนี้เพดานไม่มีการเจิมเลยนะครับ สภาพก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะฮะ โอเคนะ ไปไปดูหน้ารถกันต่อ ย้ำอีกทีนะครับ คันนี้ออกมาก็ไม่ใช่ล้านแปดมันเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ผมก็เลยตีเลขกลมๆเป็นล้านแปดนะครับ ก็ราคาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วกันก็ชัดๆเลยนะครับ เหลือเก้าแสนกับเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ แล้วรถคันนี้คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ Honda รับประกันแบตเตอรี่นะครับ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ไฮบริดเหลือรับประกันอีกยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกทางเรามีรถให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยอู้ยนี่ก็ จี แอล ซี นะ จี แอล ซี มีด้วยนะครับ ก็ใครอยากเข้ามาทดลองขับติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ